เรามาสวนผักกันเวลานี้นะคะ ปกติถ้ากุ๊กไก่มาคนเดียวก็จะมาตอนเช้านะ มาแต่เช้าเลยประมาณหกโมงเจ็ดโมง พอประมาณแปดโมงไปแล้วเนี่ยโอ้ ช่วงหน้าร้อน ที่อิตาลีภาคกลางแถบที่พวกเราอยู่นะ หน้าร้อนสั้นก็จริงนะ หน้าร้อนร้อนจริงๆนะคะ ร้อนแบบนี้ประมาณเดือนหนึ่ง แต่โคตรร้อนเลยอะ โอ้โหองุ่นวันนี้ โอ้โห ลูกใหญ่เร็วจังเลย โอ้สวยมากเลยอะดูสิ โตเร็วกันมากๆ เจออากาศร้อน ร้อนที่นี่นะกลางวันเนี่ยสี่สิบกว่าองศา ตอนที่เราขับรถออกจากบ้านมา สี่สิบสาม แต่กลางคืนประมาณยี่สิบองศาเท่านั้นเองนะ โอ้โห ตรงนี้ไม่มีใครรดน้ำให้ คุณน้ามองไม่เห็น ตายแล้วถั่ว กูแค่เอาถั่วมาปลูกไว้นี่ เห็นไหม ไม่มีใครมองเห็นเลย โอ้ยลูกแม่ ไม่เป็นไรยังรอดอยู่ ขอดูพลัม พลัมร่วงจะหมดแล้ว มันไม่ได้ดกด้วย ไม่ได้มาสนใจเก็บกินเลย เพราะว่ามันไม่อร่อยนะ เป็นพลัมป่าแถมไม่อร่อยอีก เพราะจากเมล็ดพลัมเขียวนะคะ โอ้ฟักทองลูกแม่ โอ้ย ขอให้ได้กินลูกหน่อยนะลูกนะ โอ้ยตรงนี้ก็มี ตรงนี้ขึ้นมาได้ไหมลูก ขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ นี่นี่นี่ ฟักทองลูกใหญ่นี่ทุกคน ฟักทองอิตาเลียนนะคะ นี่ตัดยอดมันเอาไว้ อือหือ โอ้ยให้แม่ได้กินลูกหน่อยเถอะ มันทยอยออกไปหลายลูกแล้วนะ แล้วมันก็เหลืองมั่งเนาะ นี่ลูกนี้ก็ใหญ่ โอ้ยโยโย่ ดีใจ อย่าหลอกให้ดีใจเก้อนะ โอ้โหแตงกวา โอ้ทำไมล้มเร็วจัง พุทราจีนยังไม่มีลูกเลย อ้าวมีแล้วลูกจิ๋วๆนะ นี่นะคะ นี่นี่ ลูกจิ๋ว นี่ด้วยนี่ด้วย ทยอยออกแล้ว โอ้โห ดูเฉากันเป็นแถวเลยนะ ผัก พวกแตงกวานี่โดนแดดอันนี้เข้าไปนี่ น่าสงสารมากๆ อู้แต่แล้วลูกแกรนมากเลย วันนี้ตั้งใจจะมาเก็บลูกพลัมกันนะคะ นี่ตรงนี้ เพราะว่ามันเน่าเกือบหมดแล้วอะ นี่เน่าแบบนี้นะคะ ร่วงเต็มเลย ตั้งแต่ยังไม่ทันสุกดีอะ เนี่ยเน่าแล้ว หวาน เนื้อเยอะ แต่พลัม ทุกพันนะคะ ตรงเปลือกมันจะเปรี้ยว ฝั่งนี้มันเน่าเห็นไหม ฝั่งนี้กินได้ อืม เดี๋ยวเราจะเลือกเก็บลูกที่มันเริ่มจะเหลืองๆก่อน ขึ้นข้างบน ถึงแล้ว เด็ดให้มีขั้วด้วย นี่นะคะ เป็นพลัมเหลืองนะ นี่ เหลืองแล้วนะคะ ดูในกล้องอาจจะเขียวๆไปหน่อย จริงมันเหลืองนะ ขอบคุณค่ะ เยอะมากนะ ลูกนี้ โอ้โห เสียดาย เน่า เนี่ย ถ้าปล่อยไว้ให้มันเหลืองจัดนะ มันเน่าหมดนะคะ มันเริ่มเหลืองแล้ว อืม เดี๋ยว ดูแต่ละที ดูสิ โอ้ เน่ามองไม่เห็น
Tu guarda, amore, prima di levarli.
Quale marcia buttalo via. Oh. Oh, yeah. Oh, so grosse. มองมาจากข้างล่างสวยๆ ข้างบนเน่าหมดเลย อุ๊บ ดูเริ่มแล้วเนี่ย อุ๊ ดูนกตัวนี้ นกปลอม เอามาวางไว้ไล่นกจริง ก็ได้ผลอยู่นะ อู้ลูกนี้เหลืองสวย
Lascia.
อึ๊บ
Sono anche qui senza stare andato su.
โอ๊ย พอแล้วนะคะ ล้นตะกร้าแล้ว เดี๋ยวเอาไว้มาเก็บใหม่ อุ๊ย พอแล้วนะคะ ได้เยอะมากเลย เดี๋ยวเอาไว้ค่อยมาเก็บใหม่นะ สองสามวันนี้แหละ ไม่อย่างนั้นมันก็จะร่วงหมดนะคะ อันนี้เราไปกินก็กินไม่หมดนะ เดี๋ยวพี่มิกจะเอาไปแบ่งเพื่อนที่ทำงานด้วยนะคะ พลัมพันธุ์นี้เอาไปทำแยมได้นะ เพราะว่าเนื้อมันเยอะนะคะ เมื่อประมาณสองปีที่แล้วครูไก่ก็ทำนะ ทำแต่ตัวเองก็ไม่ได้กินนะคะ เอาไปให้พี่สาวที่ไทยหมดเลย เพราะว่าบ้านเราไม่ชอบกินแยมนะ แต่ปีนี้ถามว่าจะทำไหม ปีนี้ไม่ทำแน่นอนนะคะ ปีนี้ เก็บแจกดีกว่า ลูกมันน่ารักมากเลยเนาะ ครูไก่เป็นคนไม่ชอบกินแยม พี่มิกก็ไม่กิน น้ำหวานก็ไม่กิน บ้านเราไม่ค่อยกินแยม นี่พอเช็ดแล้วลูกมันเหลืองเลย ที่เราเห็นนะคะ ที่เป็นนวลๆเนี่ย เหมือนองุ่นนะ เป็นนวลขาวๆ นวลของมันเฉยๆนะคะ ไม่ได้มียาฆ่าแมลง ไม่ได้มีอะไรนะ เพราะว่าผักผลไม้ที่สวนเรา เราไม่เคยให้อะไรทั้งสิ้น นอกจากน้ำนะคะ พวกเนี้ย เอ่อ พวกต้นใหญ่ๆอะ น้ำนานๆให้ทีด้วยซ้ำ อืม หวานเจี๊ยบ แล้วอย่างตัดปัญหาสุขภาพนะคะ เลยไม่ทำ กุ๊กไก่เสี่ยงเป็นเบาหวานนะ ระดับน้ำตาลค่อนข้างสูง ใกล้จะเป็นเบาหวานแล้ว เนี่ยชิมแค่ลูกนี้ก็พอนะ กลับถึงบ้านก็ไม่กินเสียดายนะ อายุมากขึ้นเป็นธรรมดานะคะ เมื่อก่อนนะกินอะไรก็แบบ อืม กินได้หมด ร้อนๆมันก็ชื่นใจเหมือนกันนะ เนื้อเยอะมาก เหมาะกับการทำแยม ไม่เหมือนพลัมป่านะคะ พลัมป่าไม่เหมาะกับการทำแยมนะ เพราะว่า เนื้อไม่ค่อยมี มีแต่น้ำ เอาไปกวนเนี่ยใช้เวลานานมากแล้วจะได้แยมออกมาปริมาณที่น้อยมากนะ เสียเวลาเปลืองแก๊สด้วย ก็ไม่ค่อยอร่อยอ่ะ อ่า แยมพวกลูกพลัมลูกหม่อนอย่างเงี้ยกลิ่นหอมมันไม่มีนะคะ มันไม่เหมือนพวกแยมสตรอเบอรี่ แยมมะม่วง สับปะรด พวกนั้นจะมีกลิ่นเฉพาะตัวเนาะ พวกนี้ไม่มีกลิ่นเฉพาะตัว กลิ่นมันจะจางมาก อุ๊ยอุ๊ย หนักมากเลย นี่ทั้งตะกร้าใบนี้นะคะ โห น่าจะประมาณสามกิโลกว่านะ ใหญ่นะคะ ไม่ได้เล็กๆนะ เอาไปฝากเพื่อนพี่มิกที่ทำงานหมดเลย เพราะว่าหลายคนนะ ป่ะ ทำงานกันดีกว่า เดี๋ยวต้องรดน้ำผักทั้งสวนนะคะ รดน้ำผักที่นี่ก็ใช้สายยางแล้วก็ฝักบัวนะคะ ธรรมดา พี่มิกเขาใช้ฝักบัวรดต้นหอม ช่วยๆกัน เพราะว่าเวลาที่เราเปิดน้ำบาดาลเนาะ จะมีบ่อบาดาลอยู่ตรงนั้นนะคะ ตรงที่ร่มเอ่อองุ่นตรงนั้นอะเวลาเปิดน้ำบาดาลในห้องนู้นอะจะมีก๊อกอันหนึ่งซึ่งระบายแรงดันน้ำเนาะ ไม่งั้นมอเตอร์มันจะไหม้ เพราะว่าแรงดันมันเยอะมาก จะต้องเปิดน้ำสองรู ก็คือสายยางกับก๊อกอันนั้น น้ำมันก็ไหลทิ้งเปล่าๆ ก็เอาฝักบัวไปรองเนาะ แล้วก็มาช่วยกันรดน้ำผักนี่ อันนี้เป็นท่อนะคะ ลดแรงดันน้ำเหมือนกัน
Ovakte more.
อืมอ่ะหลบสิ เพราะว่าน้ำแรงดันมันแรงมาก เอาออกจากท่อ รดกล้วยหน่อย ตะไคร้นะคะ งามมาก งามจนต้องตัดใบทิ้งนะ เพราะเวลาเราเดินผ่านเนาะ ใบบาดขาคันมากเลย นี่นะคะ บ่อบาดาล คุณตาทำเอาไว้ โอ้โห ห้าสิบหกสิบปีที่แล้วนะ นี่ให้ทุกคนดูชัดๆ สะดวกมากๆ ต้องขอบคุณคุณตานะ ทำให้ประหยัดน้ำได้มาก แล้วก็ได้น้ำที่มีคุณภาพมารดผักด้วย เพราะว่าเป็นน้ำบาดาลเนาะ ไม่ใช่น้ำประปา น้ำประปามันจะมีคลอรีนผสม ไม่ดีต่อพืชผักเท่าไหร่ได้เก็บแตงกวาด้วย รดน้ำผักเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้ก็เก็บผัก ซึ่งตอนนี้ก็มีแตงกวาเนี่ยแหละ ที่ได้เก็บนะคะ สุกินี่ก็เริ่มแบบว่าโรยราแล้ว ส่วนมะเขือเทศนี่ก็คงอีกไม่นานนะคะ จะได้เก็บแล้วล่ะ ไปกลับบ้านกันจริงๆนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน